รอคิวไม่เป็นพี่ไม่แนะนำให้มา
ฟังเลยนะถ้ามาหลังเที่ยงคือบางทีหมดก่อนนะจ๊ะพอดูจากลูกค้าแล้วคิวแน่นก็คือทำใจได้เลย แต่วันนี้สั่งเป็นกะเพรากากหมูมาพริกแห้งหอมมากเผ็ดรสชาติดีหนังกรอบไม่มีเหม็นหืนพอกัดเข้าไปคำแรกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถ้าอยากขึ้นสวรรค์อีกรอบหนึ่งก็คือสั่งไข่เจียวหมูสับที่ให้หมูสับโคตรเยอะครึ่งโลได้บางเนี่ยไข่เจียวหมูสับที่หนามากกัดตรงไหนฉีกตรงไหนก็เจอหมูสับกินปุ๊บรู้เลยว่าแม่ฉันไม่เคยทำไข่เจียวแบบนี้ราดซอสพริกไปหนึ่งถ้วยเลิศๆแบบนี้กินเข้าไปปุ๊บโอ้โหหมูสับเต็มปากเต็มคำเทคนิคของการกินของร้านนี้ สั่งแกงป่ามาราดกับไข่เจียวหมูสับบอกเลยว่าฟินมากเหมือนกินสมัยตอนอยู่ม ห้าคุณแม่คะมานี่ต้องสั่งอะไรคะ
อ่าถ้า signature ตอนนี้ก็เป็นกากหมู กากหมูข้าวผัดกากหมูกะเพรากากหมู เราก็ขอโทษเขาไปเนาะไม่มีคำขอโทษจากร้านสักคำที่เป็นมะเร็งเต้านมเนาะต้องเข้าใจกันด้วยที่บอกคุณบางทีหมอนัดบางทีฉันไม่ไหว หมอก็ไม่ให้อยู่หน้าเตาอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวไปดูบรรยากาศไปคือดี และนี่คือข้อมูลสำคัญ กด save กดตามกันไปได้เลย
อ่ะมาแล้วก็มาแล้วก็มา
ตรงเข้าไปตามลูกศรนี้เลี้ยวซ้ายเจอร้านเลยจ้า คอมเมนต์บอกกันหน่อยกะเพราพริกแห้งหรือพริกสดอันไหนอร่อยมากกว่ากัน